สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วก็งานเครื่องประดับสวยๆ กับช่วงเวลาดีๆ เช่นเดิมเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ มาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ร้านของเรา ขายเครื่องประดับนะครับ มือสองเป็นงานมือสองไม่ว่าจะเป็นงานทองโบราณ งานเก่าหรือว่าเป็นงานจิวเวลรี่สภาพดีๆ แล้วก็ดีไซน์สวยๆนะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยครับ ถ้าพี่ๆชอบงานแนวนี้นะครับ เชิญชวนเลยให้กด ติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ กดติดตามได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าเวลามีของสวยๆ อัปเดต ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อง่ายดายมากๆนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยก็คือ 2 ช่องทาง ช่องทางแรก เพิ่มเพื่อนกันมาที่ @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 พี่ๆหลายท่านนะครับ ไม่สะดวกในการเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อจะรวดเร็วมากๆเลย เพราะว่าต้นกับนิกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะ standby รับสายหรือจะมีทีมงานนะครับ คอยตอบให้กับพี่ๆอย่างรวดเร็วครับสำหรับวันนี้นะครับ งานสวยมากนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยแล้วก็ เรียกว่าราคาคุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่เนี่ย คุ้มแล้วก็จุใจแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรมาคีเรือนฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ 1.54 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดนะครับ เม็ดใหญ่สุดเป็นเพชรเกสร 1 เม็ดขนาดประมาณ 40 ตังเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเกสรอีก 6 เม็ด รวม 60 ตัง เพชรกุหลาบอีก 32 เม็ดรวม 54 ตัง น้ำหนักรวม 6.36 กรัม ขนาด 55.5 ราคาขายเพียง 29,900 บาท ถูกคุ้มแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย ยิ่งถ้าพี่ๆเป็นคนที่ หลงรักนะครับ แล้วก็สะสมงานเก่า ชิ้นนี้ต้นได้มาจากบ้านคนนะครับ สภาพเดิม เขาจะเป็นตัวเรือนทองเค หน้าปาหะนะครับ ผ่านการเวลาส่งต่อกันมานะครับ อายุต้องมีเป็นร้อยปีนะครับสำหรับแหวนวงนี้ สภาพดีเพชรขาวเล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อย ราคาถูกมาก CF เลยครับ ข้อมือเพชรฉลุลายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.27 กะรัตแบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ 1 เม็ดขนาดประมาณ 23 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 2 เม็ดรวม 16 ตังค์เพชรอีก 46 เม็ดรวม 88 ตังค์น้ำหนักรวม 8.96 กรัม ความยาว 15.5 เซนติเมตร ราคาขาย 48,900 บาท งานสวยแล้วก็น่ารักมากๆครับสำหรับสร้อยข้อมือชิ้นนี้นะครับ ความพิเศษเนี่ยตัวเรือนทำดีไซน์ออกมาได้ดูหวานละมุนลงตัว แล้วก็หน้าสร้อยกว้างกำลังสวยนะครับ ประกอบกับได้เพชรสวยด้วย เพชรที่ประดับนะฮะทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ เป็นงานที่มีคุณภาพทั้งทางด้านของตัวเรือนนะครับที่แน่นหนาตัวล็อกสภาพดี แล้วก็ในด้านของส่วนประกอบก็คือเพชรสวยมากกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเรือนพุ่มประดับมรกตนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยมรกตแซมเบียนะครับ น้ำหนักรวม 16.30 กรัม ขนาด 59 ราคาขายเพียง 57,500 บาท งานเก่าชิ้นนี้นะครับ สะใจมากๆในเรื่องของความหน้าใหญ่ใจโตครับ ได้หน้ากว้างแล้วก็ตัวเรือนสวยด้วย ตัวเรือนนะครับด้านบนเนี่ยเขาจะทำขึ้นรูปเป็นเรือนพุ่ม แล้วก็จะทำเป็นรัศมีนะครับ แผ่ออกไปประดับด้วยมรกตใส่เต็มหน้านิ้วเป็นแหวนงานเก่าที่ได้ทองเยอะทองดีนะครับ แล้วก็ได้ความใหญ่ความหน้ากว้าง ใส่แล้วเห็นชัดนะครับ แหวนแบบนี้น่าลงทุนแค่ทองก็คุ้มแล้ว กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนไพฑูรย์ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพฑูรย์หรือเพชรตาแมวนะครับ เพชร 60 เม็ดรวม 57 ตังค์น้ำหนักรวม 7.37 กรัม ขนาด 54.5 ราคาขาย 33,900 บาท งานดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย ดีไซน์ร่วมสมัยนะครับ เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี เพชรสวยครับ ตำหนิน้อย แล้วก็ในส่วนของอัญมณีเม็ดยอดจะเป็นไพฑูรย์หรือว่าเพชรตาแมว ได้เม็ดใหญ่นะครับ สีสวยตาชัดแบบนี้ มีราคาสูงนะครับ พี่ๆที่เล่นงานพลอยจะทราบดีเลยว่าไพฑูรย์เป็นอัญมณีในนพเก้าหายากมีราคาแพงมากนะครับ แล้วก็ยิ่งตาชัดๆแบบนี้ สีแบบนี้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง มีความเชื่อว่าใส่ไพฑูรย์จะบันดาลความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับ เข็มกลัดช่อดอกไม้ไพลินประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนปาหะประดับด้วยไพลินไทยแล้วก็ไพลินพม่านะครับ ประดับเพชรกุหลาบ 15 เม็ดรวม 14 ตังน้ำหนักรวม 4.08 กรัม ราคาขายเพียง 5,590 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นของเก่า ใส่ง่ายกลัดกับชุดใดๆ ก็ดูร่วมสมัยนะครับ ชิ้นงานเป็นช่อดอกไม้ประดับด้วยไพลินจะมีทั้งไพลินไทยแล้วก็ไพลินพม่า สีน้ำเงินสวยหวานประดับด้วยเพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่า ตัวเพชรเล่นไฟดีมีตำหนิในเนื้อเพชรบ้างนะครับ ชิ้นงานกำลังสวยราคาเบามาก CF ได้เลยครับ สร้อยคอเลดนาคนะครับ ตัวเรือนจะเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 14.35 กรัม ความยาว 26 นิ้ว ราคาขายเพียง 23,900 บาท งานสวยร่วมสมัยและได้สร้อยยาวครับ มีพี่ๆนะครับให้ต้นหาสร้อยนาคเส้นยาวๆชิ้นนี้มาแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆชมอยู่ก็ CF เข้ามาได้เลย ชิ้นงานอยู่ในสภาพดี เขาจะดีไซน์ขึ้นรูปเป็นลายเลดสร้อยนะครับ ซึ่งลายแบบนี้เนี่ยดูร่วมสมัยดูไม่สูงวัยนะครับ แล้วก็ใส่แล้วดูเท่แน่นอน ถ้าพี่ๆเป็นคนชอบนาคอยู่แล้ว หรือชอบงานที่ออกสีพิงโกงานสร้อยเลดนาคชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์ ใส่แบบสวมหัวได้ ใส่แบบสร้อยเส้นยาวๆแบบนี้ดูดีแน่นอนครับ แหวนทับทิมสยามประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมสยามสีวิวิตเลยนะครับ ประดับเพชรเหลี่ยม 38 เม็ดรวม 95 ตังค์น้ำหนักรวม 4.82 กรัมขนาด 54 ราคาขาย 35,500 บาท งานสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นแหวนที่มีความพิเศษนะครับในหลายๆประการด้วยกัน 1 เลยในเรื่องของทับทิมสยามจะได้สีวิวิต สีสวยมากนะครับ ของจริงนะต้องบอกเลยว่าสวยแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเพชรจะเป็นเพชรเหลี่ยมฮะ ซึ่งมีความเก๋นะครับ แตกต่างจากงานทั่วไปแน่นอน เพชรสวยด้วย เพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็ดีไซน์จะเป็นงานจิวเวลรี่ที่ทำออกมาได้เรียบหรูลงตัวอย่างที่สุดเลย ขนาดของทับทิมสยามไม่ได้แกะช่างนะครับ น่าจะมีเกือบกะรัตนะครับสำหรับตัวทับทิมสวยประจักษ์ชัดเจนและราคาจับต้องได้ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ สร้อยข้อมือเพชรรอบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 70% ประดับด้วยเพชร 23 เม็ดรวม 1.61 กะรัต หรือตกเม็ดละประมาณ 7 ตังค์นะครับ น้ำหนักรวม 17.78 กรัม ความยาว 16.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 75,500 บาท คุ้มค่าอย่างมากๆเลยสำหรับสร้อยเส้นนี้ เป็นของเก่างานนอกงานต่างประเทศนะครับ ดีไซน์สวยแบบนี้ เขาจะทำตัวเรือนเป็นข้อๆ แค่ทองก็คุ้มแล้วนะครับ ทองเนี่ยก็คือน้ำหนักก็บาทกว่าแบบเยอะๆเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพชร เพชรสวยตกเม็ดละ 7 ตังค์ ขาวเล่นไฟตำหนิน้อย หน้ากว้างกำลังสวย ใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย งานดีไซน์แบบยูนิเซ็กซ์แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าใส่ยังไงก็สวยแฝงไว้ซึ่งความโก้หรูไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือใส่ออกงานพิเศษ ดูดีมีรสนิยมครับ จี้หัวใจทับทิมสตาร์พม่าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดย่อนะครับ ด้วยทับทิมสตาร์พม่านะครับ เม็ดใหญ่มากๆเลย ประดับเพชร 78 เม็ดรวม 1.45 กะรัต น้ำหนักรวม 11.84 กรัม ราคาขายเพียง 58,900 บาท รีบ CF รีบสั่งซื้อมาได้เลยครับ งานดีสวยประจักษ์ชัดเจน กลมกล่อมลงตัวนะครับ ชิ้นนี้สะดุดตามากๆด้วยทับทิม ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับหลงไหลนะครับ แล้วก็หลงรักในงานทับทิมอยู่แล้ว อยากให้มีไว้จริงๆ ทับทิมสตาร์พม่า รูปหัวใจสีชมพูหวานฉ่ำ พี่ๆสังเกต เห็นเหลือบสตาร์ไหมครับ อันเนี้ยถ่ายกับแสง เห็นเหลือบชัดเจน สวยมากๆเลย แล้วก็ได้เม็ดใหญ่ ไม่ได้แกะชั่งนะครับ ขนาดเม็ดก็ต้องมีน่าจะมีเกือบ 10 กะรัตหรือ 10 กะรัตนิดๆนะครับสำหรับตัวทับทิม เพชรสวย เพชรขาวเล่นไฟดี แล้วก็ตัวเรือนสวย ตัวเรือนมีการฉลุลวดลาย ใส่ยังไงก็ดูโดดเด่นแค่ทับทิมนะครับ ก็คุ้มแสนคุ้มกับราคาพิเศษพิเศษกด CF ได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความเมตตานะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีในทุกๆช่องทางเลย ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับ ที่ใจดีกับต้นและนิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด CF หรือแม้กระทั่งการกดไลค์กดแชร์บอกต่อนะครับ ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามารับชมของสวยๆจากทางร้านของเราครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีเวลาว่างในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมกันที่หน้าร้านได้นะครับ ร้านของเราอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทำการ ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่ง2วันเท่านั้นนะครับ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์ ถ้ามีเวลาเรียนเชิญมาพูดคุยกันที่หน้าร้านได้เลยสำหรับวันนี้ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ เรามาพบกับของสวยๆจากทางร้านของเรากันอีกที แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย